สวัสดีครับนี่คือพันธุ์องุ่น แบ็คโอปอครับมีหลายพันธุ์วันนี้มี20 กว่าพันธุ์นะครับ นี่คือไร่องุ่นคุณต๋อยนะครับกับดีเจหนุ่มพัฒนพลนะครับวันนี้มาปลูกที่ไร่ทวีวัฒนาเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไหนสนใจอยากได้พันธุ์นะครับไปปลูก เป็นองุ่นนะครับพันธุ์ต่างประเทศหรือในประเทศนะครับทนต่อดินฟ้าอากาศ ท่านใดสนใจจะได้พันธุ์ติดต่อสอบถามที่087-743-4140นะ087-743-4140อันนี้เป็นพันธุ์องุ่น หลายๆพันนะครับมีเกือบ30 พันนะครับนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจอยากเอาไปเกษตรกรท่านใดอยากจะได้พันธุ์ราคาถูกนะครับกับ ไร่องุ่นคุณต๋อยกับดีเจหนุ่มพัฒนพลติดต่อมาที่087-743-4140ครับนี่คือกำลังจะปลูกองุ่นนะครับเป็นองุ่นที่ ไร่ทวีวัฒนาครับ เพราะฉะนั้นเรามีหลายสาขา
กรุงเทพ
นี่คือไร่องุ่นคุณต๋อยครับสนใจติดต่อสอบถามที่087-743-4140นะ087-743-4110ขอบคุณมากครับ